ทำกันอย่างไร และมันมีแนวโน้มแนวทางเป็นอย่างไร ท่านปศุสัตว์จังหวัดทำโครงการ รายได้ให้กับเกษตรกร เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเกษตรกร ก็ขายไม่ได้ หรือขายได้ก็ราคาไม่ดีหญ้าแพงโกล่าจึงเป็น อีกทางหนึ่งเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่
ขายสดที่นี่ขายใส่ถุงที่30 กิโลใช่ไหม ปลูกด้วย
จิ้มลงไปในดินเลย
จิ้มเข้าไปเลยครับพอเสียบเสร็จแล้วก็จิ้มลงไปนี่เราสาธิตไปดู หรืออีกแบบนึงก็ปลูกสอง มีกี่ทอง ลองดู เหล้าออกมาใช้เหมือนกินเหล้า ใช่ครับ เพราะมันมีที่ด่านนครพนมกับด่านมุกดาหาร
ตอนนี้คือส่งจีนไม่ได้
ใช่ครับที่จริงของผู้ใหญ่ยุพินก็มี ผู้ใหญ่ยุพินมีเท่าไหร่30 ครับ30กว่าตัว 30กว่าตัว
เดี๋ยวไปล้าง
ได้เนี่ย ถ้าอย่างนี้นี่ถ้าอย่างนี้ชัวร์ ครับนายอย่างนี้ชัวร์ ถ้าเย็นเป็น ก็ ถือว่าเป็นสิทธิ์ ก่อตั้งมานะครับ
พวกนี้ก็จะสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานนะครับ อย่างที่เราเห็นบนท้องถนนนะครับ ในภาชนะ ที่อยู่ในสภาพที่ว่าไร้อากาศครับ ใส่ในถุงพลาสติก ก็หญ้าเนเปียการเก็บการใช้นะครับ หรือว่าเราจะ ใช้รถ ตัดแบบ double chop
หรือเป็นอาชีพที่ดูแล้วใครๆก็น่าจะทำได้ง่าย นะครับ แต่ถ้าเรามาทำเราจะให้ข้าวใครเป็นข้าวเหนียวดำอย่างเดียวก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นมันมีวิธีตรงนี้ครับไปขยายผลขยายพันธุ์เหล่าพันธุ์หญ้าต่างๆ ลงไปในพื้นที่นะครับต่างๆเราจะเก็บไว้เป็นสต็อกไว้เพื่อในการพัฒนาในการปรับปรุงสายพันธุ์ว่านี้เราได้พัฒนาขึ้น เราแนะนำเรามีเทคนิคที่จะไปเพิ่ม ปรับ ถ้าเราจะให้สร้างเนื้อมากนักเราก็ใส่อาหารข้นเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งสักอีก 2% หรือทำที่สุราษฎร์ทำที่นครราชสีมาทำที่ไหนๆเราวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเทียบเท่ากัน